ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองก็ สิพาพี่พาน้อง
ย่างเข้าไปบนนั้น
ไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮาเก็บขี้ตะโลยคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง หรือเอาไส้เดือนเนาะพี่น้อง ไปเก็บไส้เดือนมาขาย เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าพี่น้องเฮาสิไปเก็บไส้เดือนสิได้บ่ครับเช้านี้ครับไปเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
บ่ค่อยมี น้ำมันยังขึ้นเรื่อยๆบ่นี่ อีกเดือนครับพี่น้องปาน โล15 บาท เอาวิธีการหา ใส่มือขวดครับพี่น้อง โอ้เอา เพื่อจะได้15 บาทครับ โลละ15 บาทหาไส้เดือนขาย สร้างรายได้ครับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวซึ่งข้างก็เลยพามาเบิง เป็นแนวแปลกๆว่าแต่ก่อนบ่เคยได้ขายเนาะโอ้หลายอีหลีว่ะ ขนาดขวดแล้วขวดอีกก็ยังได้อยู่ เออหุ่น โอ้หุ่นค่อยดึงขึ้นดึงขึ้นหุ่น อ่านเอ้า นั่น เดินโต้สองโต้ตัวนี้ หุ่นควรลงเลยก็ได้หลายอีกเอ้า มัน ตอนนี้พี่น้องเขากำลัง ขวดหาขี่จะลุยเอาไปขายครับพี่น้อง สร้างรายได้เนาะโล15 บาท ไส้เดือนไส้เดือนบ้านเราครับ บอกภาษาลาวเขาขี่จะลุยครับพี่น้อง เอาขวดไปเรื่อยๆนั่นได้หรอ ถือเป็นสร้างรายได้ที่ดีครับพี่น้อง หาขี่ตะลุยขาย โล15 บาท ครับพี่น้องเขาเนาะหามาแล้วก็มาใส่กะละมังไว้พอดีครับพี่น้อง มีแต่ขี้จะโรยนะครับพี่นี่เป็นไส้เดือนเนาะภาษาไทย ตอนนี้ก็พี่น้องเขากำลังสิสั่งครับ กำลังสิสั่งเนาะกำลังจับสั่งกัน
ซื้อตลอดค่ะคันมันมีน่ะหนูซื้อเรื่อยๆ
เพิ่นหามาขังไว้ครับพี่น้องคือหามือนึงก็ต้องเอามาขังไว้ก่อนค่อยไปหาใหม่เนาะ
เลี้ยงบ่ได้ ไส้เดือนมันออกธรรมชาติมัน
อย่ามันตาย ขายมือต่อมือเลยครับพี่น้องนี่
หนูมาคู่มือค่ะมีให้หนู มีของให้หนูมาค่ะ
หาขายแล้วก็ เขาไปหามื่นประมาณ3 โมงเช้าเขาก็มาซื้อใหม่ครับพี่น้อง ถือว่าสร้างรายได้ดีเติบอยู่ครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำห้วยมันขึ้นเนาะ ที่จะโรยดันขึ้นมาเทิงพี่น้องเขาก็เลยไปหา มีพ่อค้ามาติดต่อ ซื้อขี้ตะโลยเฮาหรือไส้เดือนเฮาครับพี่น้อง เป็นรายได้ที่ดีเติบของชาวบ้านเฮาอยู่ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง ที่อยู่ในกะละมังกันมีแต่ขี้ตะโลยนะครับพี่น้องบ่แม่นงูน้อย <laughs> บ่แม่นเอียนเด้อ เป็นขี้ตะโลยครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสั่งเนาะ
จับค่ะจับหนูบ่ย้าน
สั่งก็สิใส่ถุงเขียวแบบนี้ครับพี่น้อง ของเถ้าแก่มันเนาะ ใส่ถุงเขียวมัดปากไว้
ท่านได้มาอยู่ มื้อเช้าพี่เซ็ต
ถุงละ 15 กิโลต่อถุงครับ เพิ่นบรรจุถุงละ 15 โล
หนูซื้อไว้
ต่อถุงเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พี่น้องเฮาก็กำลัง
ของบ่ว่าสิ
เลือกขี้ฝุ่นขี้ฝอยออก ขี้ดินขี้ดอยให้มันเหลือแต่ขี้ตะโลยเฮาล่ะครับพี่น้อง ก่อนสิสั่งเนาะ
เรื่อยๆตามคิว
ทำความสะอาดเซอะออกจากที่เฮาเก็บไว้
หนูก็สั่งถิ่มไว้นี่แหละ จั่งมายกขึ้นรถนะ ไปตามบ้านก่อน สั่งแล้วแล้วก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเก็บเอา
มาสั่งครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ มีโอกาสได้ขายไส้เดือนหรือขี้ตะโลยครับพี่น้อง มีพ่อค้าคนกลางมาติดต่อซื้อเนาะ เพิ่นก็สิใส่ถุงไว้แบบนี้ครับพี่น้อง
โอ้ แล่นสองสามรอบ
เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม
ใส่แล้วน้ำ
วิธีการเฮ็ดหรือการสั่งไส้เดือนเฮ็ดแบบใดเนาะ ถือว่าเป็นรายได้ดีของพี่น้องเฮาดอก โล 15 บาทครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วิธีการสั่งหรือ พี่น้องเฮาไปหามาแล้วก็เอามาขังไว้แบบนี้ครับพี่น้อง ขังไว้เวลาเถ้าแก่มาเอา เพิ่นก็สิเอาออกมาใส่กะละมังเนาะ มีแต่ไส้เดือนนะครับ ในกะละมังนั่น คือว่าเฮาก็หยิบออกมาเพื่อทำความสะอาดบ่ให้มันติดดินครับ ย้านน้ำหนักเพิ่มเนาะ เพิ่นก็โซ่ให้เบิ่งครับพี่น้อง มีแต่ไส้เดือนเฮาล่ะครับ ถือว่ามีโอกาสอันดีเนาะ ที่มีคนมาซื้อไส้เดือน บ้านนอกบ้านนาเฮาครับพี่น้อง เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮามีรายได้เนาะ กิโลตั้ง 15 บาท แพงเติบอยู่ครับพี่น้อง
อ้ายที่ไปขอไส้เดือนแห้ง
ถือว่าราคาแพงกว่าเขาเนาะ 15 บาท
ขายไส้เดือน
ขายไส้เดือนครับพี่น้อง
ไอ้กา
เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้องว่า พี่น้องเฮาขายไส้เดือนเฮ็ดจั่งใดแน่ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเลือกขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกเนาะ ขี้ดิน เพื่อสิสั่งไส้เดือนเนาะครับพี่น้อง เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานหน่อยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ก็ผมเองมาเฮ็ดคลิป พี่น้องเฮาขายไส้เดือนให้เบิ่งครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ว่าวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮา คนอีสานบ้านนาเฮาเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง
ไอ้นี่ของม้วนน่ะบ่ เพิ่นแล้ว
เขาไปเอาอยู่ห้วยนี่เฮาเฮ็ดแบบใดเอาอยู่ป่านี่
เมื่อวานนี่ไปเอามาแล้วเจ้าค่ะ
ครับบ่ตาเลย
นี่เวลาไปเก็บไหม
แม่นเมื่อวานนี่ข่อยละเขาไปเอา
ก็มันไตอยู่สิจับเอาเลย
แต่มื้อนี้บ่แม่นข่อย
โอ้มันไตออกเลยบ่ไปจับมันขึ้นบ่
เพิ่นมาก่อนเพิ่นฮอดก่อนไงเพิ่นเลยไปเอา
จักเศร้า
ยามเช้า
ก่อนหนูก็เลยบ่ไปเอาแล้ว
ตัวนี้จับเมื่อวาน
นี่หามาจากมื้อนี่
หนูขายเจ้า
ตัวนี้หากลางเว้นเมื่อวานนี้
หาเว้นว่านมื้อเดียว
ขายแล้วก็ไป
เมื่อวานขายหลายปานใด
ขาย60 โล
60 กิโลเป็นเงินจักบาท คิดบ่เป็น ฮะ
990
990โอ้ มื้อเดียวได้900เนาะ รายได้
แม่น
จักมื้อ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง900 บาท
ไป บ่
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยว
หา2 ชั่วโมง 900โอ
ก็ไป ยามเช้าเนาะ2
้
โมงเขาก็มาถาเพิ่นจนฮอด4-5
บ่
โมงจังสิมาฮอดเมื่อวาน
เออ มื้อนี้บ่ต้องกลับบ้านดังเด้อ
ครับ
เออหาเงินก่อน
แม่น
<laughs> ซ้ำต่อแกเอามาซื้อ
งัวก็ เอา
เพราะเพิ่นบ่เลือกเศษให้หนูนำอยู่หั่นนะเพื่อเพิ่นสิเศร้าหนูก็ช้าเวลาหนูนะมันมีแต่ขี้ตมแล้วมีแต่ใบไผ่มีแต่ดิน
งัวขาด
เพื่อเพิ่นหาเพิ่นนั่งเลือกพอดีบ่าย
ถือว่าเป็นรายได้ดีเนาะ
โอ้นั่นนำเด้อ
มื้อนี้ก็ถือว่าพามาเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดมานานแล้วเด้แต่เพิ่นบ่ได้เข้าโซนนี้
วิถีชาวบ้านครับพี่น้อง
ซุมข่อยเขาแต่โซนร้อยเอ็ดบ่ฮู้ว่าไส้เดือนหม้องนี้มี
เก็บไส้เดือนขาย สร้างรายได้เนาะ
ตอนแรกหนูซื้อแต่
อยู่หันเขาจ่ายเทื่อละหมื่นกว่าบาท
หม้องห้วยทับทันมา 2 ปีแล้วหม้องอัน หลังดับเพลิง
บ่อยู่ใด
นี่เฮือนกิน
อะน่ะหนูไปเอาแต่อยู่หม้อง
เงินไผก็
เฮือนกิน
เงินสินนี่นะ
หนูบ่ฮู้ว่าทางในเพิ่นเก็บ
โอ้
นั่นก็มี
บ่
ไปถ่ายหันนี่ล่ะ
มาค่ะ
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม
แม่ค่ะช่วงมกรามันเป็น
วันนี้ผมเองก็พามาเบิ่ง
เดือน
ที่
เดือนเนี่ย
ชีวิตของ
วัน
ชาวไร่ชาวนาเนาะมื้อนี้เก็บไส้เดือนขายครับพี่น้อง
ยายโตละจักบาท
สร้างรายได้ครับพี่น้องมีคนมาซื้อเนาะ
ก็ได้ตัว
เอากับเบิ่งในการเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามบ่าวเชียงคาน
นี่ละบัดแล้วก็ให้เพิ่นไปเอาอยู่บ้านเลย
แล้วเขามาชมบ่าวเชียงคานบ่าวเชียงคานเองก็
มันมานี่
บ่มีหยังครับพี่น้องมีแต่คำว่าขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตาม เขามาชม ขอให้มีความสุขทุกท่านเด้อครับผม
หนูเอาไปนี่หนูก็ไปแจกตามชุมชนไปตามนั่นตาม
ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
แม่นให้เขาเฮ็ดให้ก็คือให้เรื่อง